นะ ต้องเรื่องนี้มันสืบไม่ยากหรอก นะฮะเรื่องจริงเนี่ยง่าย <coughs> ในฐานะที่ผมเป็นตำรวจมาอยู่สืบสวนมาชั่วชีวิตเนี่ย นะครับ ก็ฝากน้องๆตำรวจนะ ขอให้เอาเรื่องจริงมาให้ได้ อย่าไปเห็นว่าเอ้ย ผู้ต้องหาคือใคร นะคนผิดก็ต้องคนผิดต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่เขาเสียหายนะอย่าไปมองว่าถึงไหนๆก็ตายไปแล้วมันไม่ใช่ นะฮะเราต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ถ้าเราคิดว่าเราเป็นตำรวจที่มีอุดมการณ์ของตำรวจ นะผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย นะตามที่คำให้การของเขาเนี่ยจะไปฉี่เนี่ย นะจะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือมัน ฟังไม่ได้ท่านแบบที่ผมพูดนะ คุณอ้างว่าโดนใบพัดเหรอ นะฮะผมเนี่ยถ้าโดนใบพัดเรือเนี่ยมันไม่เลียบไปทางยาวหรอกครับ มันโดนเครื่องจักรใบจักรหมุนเนี่ย นะฮะบาดแผลมันจะเลียบไปทางยาวที่ไม่ได้ นะอันนี้ขอให้พิจารณาให้ดีแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยถ้าเขาไปชี้จุดเนี่ย นะครับผมดูในข่าวอะว่าจากการชันสูตรพลิกศพอย่างเงี้ย นะฮะ มีในปากในปอดเนี่ยในปอดเขามีทรายกับมีดินเนี่ย จุดที่ตกเรือเนี่ยไม่ใช่น้ำลึกหรอกครับ นะเราดูได้เลย ถึงน้ำจะลึกถึง2 เมตร 3 เมตรหรือเปล่า ไม่ถึง5 เมตรแน่นอน นะเพราะว่าคนเราเนี่ยเราจะดำน้ำเนี่ยเราต้องหายใจเข้าให้เต็มปอดแล้วก็ ดำลงไปถูกไหมฮะแล้วก็ไปกั้นให้นานที่สุดแล้วค่อยขึ้นมา แต่นี่น้องที่ก็ตกน้ำเนี่ยเขาคงไม่ได้มีโอกาสกั้นหายใจก่อนสูดหายใจเข้าปอดก่อน อยู่เขาก็ตกเลย ถูกไหมแต่พอตกเขาจมไปในน้ำเนี่ยเขาคงไปเจอดินเลย นะตรงไปนะอาจจะคว่ำหน้าเจอดินเลยดินขนาดที่ ลมหายใจเนี่ยมันกั้นมันสุดพอดีก็ต้องหายใจเฮือกก็สูดเข้าไปพอสูดเข้าไปเจอทรายเจอดิน ถูกไหมฮะเพราะนั้นพอทรายดินเข้าไปในปอดเนี่ยมันต้องสูดอย่างแรงดิ้นรนน่ะถึงได้เข้าไปถึงปอดได้ทรายถึงเข้าไปถึงปอด เพราะนั้นน้ำไม่ลึกหรอกครับ นะไม่ลึกเด็ดขาดแต่พอสูดทรายสูดดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย เฮือกขึ้นมาเนี่ยในที่สองจะสูดครั้งที่สองเนี่ยโอกาสที่สูดแรงมันหมดแล้ว นะฮะมันเข้าไปไม่ได้หรอกที่จะเข้าไปถ้าสูดครั้งที่สองจะเจอดินเนี่ย ทรายเข้าไปถึงปอดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นะครับก็ได้แต่ อึ๊บอึ๊บเข้ามามันอาจจะคาอยู่แค่ในปากก็สิ้นใจแล้ว นะอันนี้ผมมองนะผมมองเองว่าน้ำไม่ลึกเพราะนั้นถ้า ไปชี้ตรงน้ำลึกแล้ววนหาตรงน้ำลึกที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นไปไม่ได้การตรวจพิสูจน์เนี่ยขอให้ตรวจตรงไปตรงมานะครับตั้งเป้าตรงไปตรงมานะคดีนี้ไม่ได้ซับซ้อน